สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านชายนันท์ศูนย์รวมอุปกรณ์ก่อสร้างของตกแต่งบ้านและเครื่องมือการเกษตรครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาพบกับสินค้าใหม่สินค้าขายดีและสินค้าโปรโมชั่นครับผม กับพัดลมโซล่าเซลล์ครับผมรุ่น LD 300B16 มาพร้อมกับแผงโซล่าเซลล์15 โวลต์ 20 วัตต์ครับผม คุณสมบัติกับพัดลมตัวนี้นะครับผมจะเป็นแบบสไลด์นะครับผมสามารถสไลด์ข้อขึ้นได้นะครับผม ใบพัดจะมีให้เลือก 2 ขนาดนะครับคือ 16 นิ้วกับ 18 นิ้วนะครับตัวนี้จะเป็น 18 นิ้ว นะครับมาพร้อมกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับผมเพื่อชาร์จไฟจากแสงอาทิตย์ครับผม แบตเตอรี่ให้มาเป็น 12 โวลต์ 5 แอมป์ครับ ฟังก์ชันจะมี ไฟฉาย LED 18 จุดครับผมสามารถเปิดได้ 2 ระดับนะครับ ครับผมต่อมาจะเป็นปุ่มปรับระดับความเร็วของ ใบพัดนะครับผมเปิดได้ถึง 8 ระดับเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มสายนะครับผม ต่อมาจะเป็น พอร์ต USB นะครับสามารถชาร์จโทรศัพท์มือถือของเราได้นะครับผม จะมีช่อง output 12 โวลต์นะครับสามารถนำอุปกรณ์ ตัวอื่นที่สามารถใส่ไฟ 12 โวลต์ใส่รวมกันได้นะครับ การชาร์จนะครับ การนำสายจะมีเป็นสายจาก โซลาร์เซลล์นะครับผมเสียบเข้าที่รูตรงนี้นะครับเพื่อชาร์จ ได้เลยนะครับผมหรือว่าจะเป็น ชาร์จจากไฟบ้านก็ได้นะครับตัวนี้สามารถชาร์จจากโซลาร์เซลล์กับไฟบ้านได้ครับ มีอะแดปเตอร์ให้นะครับเพื่อเสียบชาร์จจากตรงนี้ เพื่อชาร์จกับไฟบ้านได้เลยครับผม พัดลมตัวนี้ก็ถือว่าให้มาครบครับผมฟังก์ชันให้มาครบแล้วก็ สามารถ ลูกค้าท่านไหนที่ ใส่กับ นำไปใส่กับ ทุ่งนานะครับผมหรือพื้นที่ที่บ่มีไฟฟ้าก็สามารถใช้ได้นะครับหรือว่าจะเป็นมือที่ไฟดับ ก็สามารถใช้ได้คือกันครับผม ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ อุปกรณ์ก่อสร้างของตกแต่งบ้านหรือว่าอุปกรณ์การเกษตรนะครับก็สามารถแวะเข้ามาชม ที่ร้านของเราได้นะครับ บ้านชายนันท์นะครับ ผมติดกับสี่แยกตลาดสดอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ ผม ร้านเขาเปิดบริการทุกมื้อนะครับตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาไปจนถึง 17 นาฬิกาเลยครับหรือช่องทางออนไลน์นะครับ ผมสามารถติดตามที่เพจ Facebook บ้านชายนันท์บายชายนันท์ก่อสร้าง หรือจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องบ้านชายนันท์ครับผมก็สามารถแวะเข้ามาชมได้ครับเขาจะมีบริการรีวิวสินค้าแนะนำสินค้าใหม่ๆอยู่ตลอดนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ